สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ทีมงานคอนไว้ไปใส่กันเนาะเดี๋ยวนะ มือนี้งานว่างครับว่าที่ไปรับจ้างตัดอ้อยครับ อยู่ใกล้ๆนี่จักหน่อย รอพัทยามีหมองใด คนงานขาดครับ เดี๋ยว เดินทางไปกันเลยครับผม ไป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  ขึ้นขึ้นขึ้น ไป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 
ตัดป้าเลยนะ ตัดป้าไหนนะตัดป้าไว้ตัดป้าไว้ป้าไหนเดี๋ยวมึงเนี่ย แรงงานต่างด้าวอ่ะ ป้าดิไปตัดอ้อยดูวะป้าไหนครับ
มือนี้ผมมีงานครับเลย ไปเหมาเทปปูนนะครับมือเนี่ย
ตัดอ้อยเดี๋ยว
เอา
วันนี้ไปตัดอ้อยกันนะครับ
วันนี้ผมมีงานเหมาไปเทปูน
คันโบคันโบมีอ้อยเขาก็ไปเกี่ยวเขารับจ้างกันนั่นแหละยังว่าทันได้เบิดเราด้วยเขา ไปเลยไปเลย
ผู้ใดครับ
รถจอกันเด้อ
ผู้ใดครับ
คุยบด
โอ้เพพ้นขาดจำบริพีนั่นแหละ
จับดีๆนะแต่อ้วกเด้อระวังนะเดี๋ยวแต่แต่อ้วกเดี๋ยวว่าวินรถวินอย่างอีก
นั่งวันต้น
แหเนี่ย
ต้น
โอ้ยโอ้ย
แหไปบ้านปะ
หมาอยู่ไทยมึงเอิ้นซื้อไทยแล้วเนาะถ้าบ้านเขาอะแต่หักแต่แต่อยู่ไทยก็แต่อ้วกแต่อ้วกใช่ไหม
ไม่เคยก้าวกูเลย
ห่วย แล่นไปสามสี่โลนึงสี่โลนี่คือโชคดีโชคดี <laughs> ปั่นเล่นสามสี่โลปั่นนี้ไปเฮ็ดงาน ต่างประเทศเนี่ย
อ้าว ผู้โดยสารเขาบ่มีอีกเดียว
แต่ว่าเนี่ย จากคุณระเบียบหัวซักหัวใช่ไหมมันจะ จากเจ็บหัวสูง
อ้าวบอสบ่ไปเลยบอกอาบน้ำก้นนะบอส บอสอ่ะ บ่ไปเลย
ไปเหมาเทปูน
เออ
ขวดมา ไอ้น้ำทะเล
เอาไปฝากเอาไปไปไป
อันนี้ขวดอะครับอยู่หน้ารถตะไคร้น่ะอันน่ะอันน่ะขวดอะ
เอาแก้มต้ม
น้ำทะเลครับน้ำทะเล
แต่ว่าทะเลบ่ได้คือขี้ตะกี้
โอ้ย ตันก็ฮอตเปมาน้ำเลยนะ
ไอ้เขาอยากมาสองต่อสอง
เออ บ่ได้ดมกิน
พอพอพอเห็นคนหลายก็ขัดเลยมาสองต่อสอง
เออ
ไม่แน่ลูกไอ้นี่
ว่างยาไปยังวัน มีความลับนะเนี่ย การขาดนะว่างยานะ
เออ
โอ้นี่ดิ
สบายสบาย
บอกย้ายไปไหน
โอ้ยไม่ได้บอกว่าไม่หลังเสีย ไม่หลังสีบอกว่ามา
พัทยาก็เลี้ยงไก่ไป ไอ้ดีว่ะ
ปั๊มง่ายๆหรือง่ายบอกเนี่ยบอก
ให้พอปั๊มให้พอปั๊ม
ยังไงมันยุ่งอ่ะ
โอ้
มีทางมาดีได้นี่เนี่ย เออ ยังไงก็ต้องภาพไว้หลักฐานนี่นะภาพไว้หลักฐานนะเห็นบอกภาพไว้หลักฐานน่ะ
วางวางวางเลยนะมองเลยนะ
ผู้ใดเอาคลิปอาบน้ำมาเนี่ย
เอออย่าวุ่นวายอย่าวุ่นวายวางไว้
ตาตา
โอ้
ฝรั่งฝรั่งขับวินครับตอนเนี้ย อ้าวเกิดยังขึ้นเนี่ย อ้าว
ครับตอนนี้
โอ้ยเราคนไทยเหรอ นั่นน่ะ เรายังบอกไทยอยู่ โอ้ยโอ้ยน่ะ
คนละปีแล้ว โอ้ฝาน้ำมันกับพวกผิดไป ฝาน้ำมันพวกผิด
โอ้
โอ้ย
ว่าพันนี้ ตาดีเหรอ
เลี้ยวเห็นไหมเลย เลี้ยวเห็นไหมเลยอาจารย์ คนจากไรก็จากไรล่ะ เลี้ยวไปเห็นพอดี ไม่เห็นไม่เห็นแต่พวก
โอ้ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยผู้ใดผู้ใดยุคเก้าศูนย์อ่ะไม่บอกปากไง ยืนขึ้นรถเมล์ถ้าเขาต้องยืนนะจังหวะนี้นี่ถ้าเด็กแดงเด็กขับไป นั่นแหละ ตั้งสเต็ปขา
แม่งสี่โลสินะ
เฮ้ยมายืนยังสิในหัวด่วนแล้วเราเด็ก
โอ้ยเนี่ยถามประสบการณ์เนี่ย
ย่างขาเมื่อคืนที่ไหนวินเมื่อวาน ก็ผมย่างว่าเดี๋ยวผมก็ชี้วินเมื่อวานผมปวดขาอะไรแล้ว
โอ้ยเนี่ย ย่างใช้น้ำแดงน้ำ แดงน้ำเป็นคนแบบไฟเลย
ย่างไปอีกสามกิโลจากใกล้กูเนี่ย หวานเนี่ยผมย่างขึ้นวินเนี่ย
อันนั้นเลยนะรู้เนี่ยเดินหินซ้ายเลยไหม ที่เป็นเดินหินซ้ายแล้วข้างหลังเป็นหาดเลยไหม
เดินหินซ้าย
ที่ละปีดินซ้ายเลยนะ
เราจะไปหาตะบุญ
โอ้ โอ้โห
เหนียวหรอไม่ใช่ด้วยหวัด
เรียกอะไรอะไรอะไร
โอ้ยยันเบ้ากันโดนยิง
ชัวเด็กจวดว่าไอ้กัก
คนปัจจุบันมาแบบไหนอีก
โอ้ยคือแปลกหูแปลกตาแท้เนาะมีแต่เด็กน้อยนะนี่ไปเบิ้งเห็นหยัง
ต้องมากูเท่าดิ
โอ้ย บักฮาดิโอ้ย ผีบ้าเว้าไปเว้าไปทั่ว
มากกูเดาเลยละดีอ่ะ
หลังมึงถึงข้ออะไรอ่ะ
ตัวลงดอก
โอ้ยกางเกงไม่ตาแล้วซื้อมาไหมด้วยน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเก่งไหมดิ
ไปเจ้ายังคนไปไป
นัก นัก นัก
เขายัง
นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวท่วงนักท่องเที่ยวแบบนี้นะ
ลงเล่นมาอย่างวะ
มามามาถ่ายลงโซเชียลได้เหรออ้าวเนี่ยโอ้มาถ่ายลง
นับมาถึงว่าหน่อยตัววันนี้
โอ้หอดบ่เนาะกูเนาะ
เดี๋ยวอะไรจะป่วยจะคว้าไปเลย
เอาจุ่มมัน
โอ้ นี่แค่ว่าพูดแล้วมันพวกแล้วบอกเขาเป็นเพื่อนผมแล้ว เมื่อคืนนี่ก็ลูก
สรุปแล้ว หามาเบิ่งทุกซอยเลยเด้อน่ะพัทยา ตั้งใจไปจอมเทียนเอาไปเอาไหมได้ลงพัทยาใต้ครับ
เออนี่นี่ของแท้
เอาเอาไหมลูกเอามาลงไว้อย่างว่าไหนนะ
เบิ่งฟังไปฟังมันดิ
โอ้โห เออเอาแล้ว เริ่มมีเริ่มมีปัญหากันแล้ว
โอ้ย
เบิ่งฟังไปฟังมันมึงห้ามมัน
ความเพียรกันเลย
เออ
เอากูได้หลายความ
โอ้คลิปนี้ยาวพอแล้วครับเดี๋ยวได้ตัดไปสักนี้ครับพี่น้อง เริ่มมีปัญหากันแล้วครับรถคันเดียว คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้กันครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ